มาไฟสมุนไพรเนาะค่ะ อันนี้คือต้นนี่คือดอกคนที่สอด้วยค่ะนี่ คนทีสอเนี่ยจ้ะรสร้อนเนี่ย ผู้ลางคนก็ไปผัดแทนกับเพราได้ เนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรที่ดีมากเลย คนที่สอ อยู่มีอยู่บ้านแม่สาวขอนแก่นบ้านสวนโป่งป่าวิมานดินนี่แหละค่ะ ตานอกจากเป็นนักกีฬาแล้วเราก็ยังเป็นหมอยานำค่ะเราเรียนสมุนไพรเรามีความรู้ในเรื่องยา แล้วก็ เอามาปลูกเนี่ยดอกคนที่สอ เป็นส่วนหนึ่งในการใส่ยาดมมือนะคะนี่ ใส่ดมมือเนี่ยดอกไม้เนี่ยดอกสีม่วงน้อยๆนะคะ คนที่สอกลิ่นหอมนะคะ ใส่ในดมมือ เป็นสมุนไพรอยู่ในดมมือที่ว่าพี่น้องไปซื้อมาดมนั่นแหละเปิดขึ้นกระดมโลดละเขาเอิ้นดมมือเนาะจ้านี่แหละค่ะ คุยกันเรื่องสมุนไพรน้ำแน่ ต้นสมุนไพรอยู่บ้านหลายค่ะ อัน นี่ก็เสลดพังพรตัวผู้นี่ เสลดพังพรมีตัวผู้ตัวเมีย นี่ค่ะ อันนี้ก็พญาเมอลิงพญาเมอลิงนี่ พญาเมอลิงเอามาตั้งภูเขาเอามาปลูกอาจารย์ซื้ออุทิศสอนศักดาเพิ่น พากันไปกับอาจารย์สมจิตคอนโฮมนี่ล่ะนักพละศึกษา แต่ว่าพอเกษียณเขาเจ้าก็มาศึกษาเรื่องสมุนไพรเนาะค่ะ บัดนี้อาจารย์อุทิศสอนศักดาแล้วขึ้นสวรรค์แล้ว หมู่พวกกันนี่แหละกับสาวขอนแก่นแก่นนครนำกันจากแก่นนครรุ่นหกจ้าแก่นนครรุ่นหก เพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนรักกันด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ชายา รักษาโรคได้ ร้อยชนิด กัญชากัญชงในสามสิบเก้าชนิดแต่ว่าชายาหรือว่ามะละกอกินใบเนี่ย เออมะละกอ อันใดแน่นแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นดอกค่ะหลายให้หลายขาดผู้ลางคนกับชายานั่นแหละต้นชายาเนี่ยแหละค่ะ คนกินก็ดีหอยก็มักกินพะนะปลาก็มักกินอีกเด้ นะคะ ฮอดมื้อที่ส้มสวนตัวตัวนี้อันนี้ก็ต้น นี่ต้นแดงค่ะนี่ หมากแดงได้นี่ ฟางแดง ฟางแดงก็มีต้นแดงก็มีหลายค่ะตายแล้วเอามาปลูกอันนี้ก็หว่านน้ำนี่ค่ะแค่อันไส้มือนี่ หว่านน้ำ หว่านน้ำหว่านน้ำ อันเทพท่าโลนี่โอ้ยนั่นนะคะพุทธะ ฝนมาบางหัน อัน เออผู้เพิ่นเบิ่งคลิปอันคือเห็นอัน <laughs> คือเห็นสวมตั้งอยู่น้ำกันพะนะเอาลงแล้วค่ะน้องสาวอันคู่จิ๋มเพิ่นเอามาให้ลาบัดเอามาแล้วลงรถก็ยกบ่ไหวว่าท่านได้เฮ็ดอันสวมใหม่อีกก็เลยบ่ได้ยกไปค่ะพอดีผู้ทั้งคนก็เห็นในคลิปอันตอนที่ว่าอัน อัน ฝ้าลงนั่นแหมค่ะฝ้าลงบัดนี้ อันนี้เทพทาโร่เนี่ยค่ะเทพทาโร่ ต้นเทพทาโร่สมุนไพรสุดยอดนี่ใบเพิ่นค่ะหอมหอมนี่ หอมค่ะแก้โรคหัวใจ หอมคักใบเทพทาโร่ค่ะ ต้นบักใหญ่อยู่ในบ้านสวนโป่งฟ้าวิมานดินนี่ก็ได้ค่ะ ส่วนต้นโป่งฟ้านั่นหลายกว่าหมู่ค่ะ เพิ่นเพิ่นเอามาปลูกต้นเดียวได้ค่ะ เพิ่นแพร่แพร่หมากเพิ่นแพร่ไปตกอยู่ไสเพิ่นก็แพร่อยู่หั่น มะกล่ำตาแดงก็มี อัน อันนี้ก็เป็นต้น นี่จันพาค่ะนี่ เขายาดมคือกันจันพานี่ ต้นจันพาเนาะนี่เนาะจันพาได้อจ้า นี่ล่ะ เอาแม่สาวขอนแก่นผ้าชมสวน <laughs> อันบัดที่นี่ อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวนี้หมากเพิ่นออกไปล่ะ หมากเพิ่นออกไปเนาะ หมากท่านเดี๋ยวออกเออนี่ดิหมากออกแล้วจ้าหมากออกแล้วอันนี้เฮ็ดไว้ได้นี่แม่สาวขอนแก่นเฮ็ดไว้ประจำนี่อันนี้ อ่านางสัตว์ นี่ล่ะ พี่ลังกาสาค่ะ ใบนี่สิเป็นกินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อค่ะ ฝาดฝาดหวานนะ กินกับป่นก็ได้ค่ะพูดอ่ะโอ้ยหลายหลายหลายออกแล้วตัวนี้ ไว้ที่เก็บก็ลืมจ้าเฮ็ดไว้ประจำค่ะ ทำไว้ประจำ มักน้ำตาลจ้า นี่ล่ะมื้อนี้ พาชมสวนเนาะค่ะเนาะ พาชมสวน พี่ลังกาสาค่ะ ตั้งแต่เป็นเอินนั่งสัตว์พะนาวะ คักเนาะค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมด้วยค่ะเด้อ